She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนาม The Royal Golf and Country Club ค่ะ ตอนนี้อุ๋ยยืนอยู่ที่แท่น Tee Off หลุม 10 นะคะ ซึ่งในธีมของสัปดาห์นี้คือคำว่า Center แน่นอนค่ะ เนื้อหาใน เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นความสำคัญของการตีให้โดนลูกกลางหน้าไม้นะคะ เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะตีให้ตรงและไกลด้วยเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องตีให้โดนกลางหน้าไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมี speed ของวงสวิงที่ดี แต่ว่าถ้าตีไม่โดนกลางหน้าไม้เนี่ยมันก็ไม่ไกลนะคะ ก็ถ้าอยากจะอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยลองนึกถึง นักกอล์ฟ สมัครเล่นผู้ชายนะคะที่อาจจะได้มีโอกาสไปออกรอบกับโปรผู้หญิงนะคะ หรือว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปออกโปรแอมนะคะกับโปรผู้หญิง แต่ว่าได้ดูการแข่งขันกอล์ฟทั้งในสนามจริง หรือว่าในทีวีก็แล้วแต่เนี่ยลองดูนะคะว่าโปรผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเขาทั้งร่างเล็กกว่าเรานะคะมวลร่างกายนะมวลน้ำหนักน้อยกว่าเราแน่นอนนะคะ swing speed ก็เผลอๆน้อยกว่าเราด้วย แต่ว่าทำไมพวกเธอเหล่านั้นถึงตีได้ไกลกว่าเรานะคะ อย่าง โปรผู้หญิงเนี่ยทั่วไปวงเนิบๆเนี่ยก็ดีดออกไปได้ 240 50 60 ก็มีนะคะ แต่ว่า นักกอล์ฟผู้ชายเนี่ยแน่นอนเราอยากตีให้ไกล แต่ว่าเรายิ่งเร่งตีเท่าไหร่ บางทีทั้งไม่ตรงทั้งไม่ไกล นั่นเป็นเพราะว่าเราตีไม่โดนกลางหน้าไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยก็คือการที่เราจะมีความจำเป็นที่จะต้องตีให้โดนกลางหน้าไม้ก่อนนะเพื่อที่จะได้ใช้แรงให้เต็มประสิทธิภาพก่อนที่จะไปเร่งความเร็วของหน้าไม้หรือเร่งความเร็วของวงสวิง เหมือนเวลาเราทำงานตอกตะปูเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถตอกโป้งเดียวโดนกลางหัวตะปูเลยเนี่ยมันก็สามารถลงไปได้ลึกเลยในครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเราตอกสเปะสปะเนี่ย นอกจากจะ ไม่ลงแล้วยังไม่ตรงด้วยเบี้ยวด้วยบางทีต้องแงะออกมาเสียงานต้องเริ่มกันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะนี่คือภาพรวมของการที่เราต้องตีให้โดนกลางหน้าไม้เพื่อใช้แรงอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยอุ๋ยนึกถึงโปรญี่ปุ่นอยู่ท่านหนึ่งนะคะโปรไอมิยาซาโตะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอ อาจจะ retire ไปแล้วนะคะแต่ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นมือหนึ่งของโลก ด้วยร่างที่เล็กมากนะคะไม่ถึง 160 ด้วยกัน แต่ว่าไม่ถึง 160 เซนติเมตรนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยใช้แรงอย่างเต็มประสิทธิภาพสามารถตีออกไปได้ไกล 250 260 ก็ทำได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เธอทำได้ดีในวงสวิงของเธอนั้น และทำให้เธอสามารถตีลูกได้โดนกลางหน้าไม้เป้งเป้งเป้งทุกครั้งเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะอย่างแรกนะคะที่โปรไอมิยาสโตะและเพื่อนๆโปรกอล์ฟสตรีของเธอทำได้ดี ก็คือ tempo นะคะเป็นประเภท tempo ที่นุ่มนวลนะคะราบเรียบราบรื่นนะคะไม่กระตุกไม่กระชากนะคะการที่เราสามารถสวิงได้อย่างนุ่มนวลสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้เราสามารถควบคุมไม้ได้ดีนะคะถ้าการควบคุมไม้ได้ดีเนี่ยแน่นอนการที่จะทำให้ กลางหน้าไม้นี่สามารถโดนลูกได้อย่างสม่ำเสมอนี่ก็จะทำได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยต้องฝึกที่จะมี tempo นะคะมีจังหวะของวงสวิงที่ นุ่มนวลนะคะ ของไอมิยาสโตะเนี่ยเธอขึ้นช้า เธอขึ้นกว้าง แต่ว่าสามารถ เร่งจังหวะตอนลงได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจับ tempo ของเรา คุณผู้ชมอยู่บ้าน ไม่ต้องทำอะไรมากเลยซ้อมเฉพาะ tempo ไม่ต้องนึกถึงวงสวิง1 2 3 4 5 มากนะคะ นึกถึง tempo ว่า จังหวะเร่ง 1 2 3 1 2 3อันนี้ก็จะเป็น tempo ที่สามารถควบคุมได้นะคะ อย่างที่2เลยที่เธอทำได้ดีนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม ความสม่ำเสมอในการตีได้เนี่ยก็คือ connection connection คืออะไร คือความสัมพันธ์ระหว่างไม้กับตัวนักกอล์ฟให้ตัวนักกอล์ฟกับไม้นี่เป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน หมุนไปทางไหนไม้ก็ไปทางนั้น ไม้ลงมาทางไหนตัวก็มาทางนั้น การที่จะเพิ่ม connection ได้ต้องพยายามแนบ แขนซ้ายนะคะ ต้องบอกว่าช่วงบนของแขนซ้ายแล้วกัน ใต้วงแขนนะคะ เพราะว่าแน่นอนไม่สามารถจะหนีบทั้งแขนซ้ายไว้ได้ เอาเฉพาะช่วงบนของใต้วงแขน อาจจะเอาถุงมือนะคะ บางๆเนี่ยแค่แผ่นบางๆ ผ้าบางๆ ผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะคะ เอามาหนีบไว้เพื่อที่ เป็นการ train ตัวเองว่าห้ามให้ถุงมือหรือว่าผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้าเนี่ยหล่นนะคะ ก็จะเป็นการแนบแขนช่วงบนของแขนซ้ายไว้ได้ อาจจะรู้สึกว่าขึ้นเยอะไม่ได้ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่overswing นะคะ เป็นการเพิ่ม connection ของแขนกับตัว ไม่จำเป็นต้องขึ้นให้สุดนะคะ เอาที่ยังพอหนีบ ถุงมือไว้ได้นะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ tempo อย่างที่สองคือ connection นะคะ แล้วก็สุดท้ายสำคัญมากเช่นกันก็คือ ให้ไม้เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันด้วยนะคะ โปรวินเคยพูดบอกว่าสอนนักกอล์ฟสอนลูกศิษย์เสมอว่า ซื้อไม้มาตั้งแพงนะ ให้เขาทำหน้าที่ของเขาบ้าง เพราะว่าทั้งหัวเอยก็แพงทั้งก้านเอยก็แพงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขาทำหน้าที่ รอจังหวะที่เขาจะเข้ามาดีด นะเข้ามาตีลูกนะคะ อย่าไปตีแทนเขานะ อย่าลืมว่าสิ่งที่จะกระทบลูกกอล์ฟคือหัวไม้นะคะ หัวไม้ต่อมาด้วยก้าน ต่อมาถึงตัวเรา เราเป็นตัวสุดท้ายที่จะตีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งแซงไม้นะคะ ก็คือรอจังหวะ รอจังหวะให้หัวไม้นั้นดีดพอดี ทีนี้พูดอาจจะ ฟังบางคนอาจจะเข้าใจเลย บางคนอาจจะเอ๊ยยังไงให้หน้าไม้ทำหน้าที่ของมัน เราก็ต้อง พอค่อยๆเริ่มนะคะ อย่างที่บอก tempo ให้ช้าเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าหัวไม้อยู่ที่ไหน connection ให้ดีเราก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับไม้นะคะ แล้วก็รอดูว่าไม้อยู่ที่ไหน หัวไม้อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็เข้าจังหวะให้พอดีให้ไม้เขา ทำหน้าที่ของเขานะคะก็เป็น 3 อย่างที่อุ๋ยขอฝากไว้ในวันนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมจะสามารถกลับไปฝึกที่บ้านโดยไม่ต้องไปสนาม drive ก็ได้นะคะ ฝึก tempo ฝึกเพิ่ม connection แล้วก็ฝึกรู้น้ำหนักของหัวไม้ว่าอยู่ตรงไหน ฝึกบ่อยๆ รับรองว่าคุณผู้ชมจะมีความแม่นยำในการตีลูกโดนกลางหน้าไม้มากขึ้น ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ 3 ข้อคิดดีๆในวันนี้ค่ะ
ช่วง He Said She Said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง